สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนุ้ย เชิญยิ้มกำหมัดเดือดโพสต์ถึงเอ๋ ปารีณาหลังออกมาด่าดารา Call out ตั้งใจโยนความผิดให้ประชาชนเรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ประชาชนและเหล่าคนในวงการบันเทิงออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นวงกว้างซึ่งบางครั้งข้อความประกอบด้วยถ้อยคำไม่เหมาะสมเนื่องจากใช้ข้อความที่รุนแรงในการแสดงความคิดเห็นจนถูกร้องเรียนให้เอาผิดโดยรายชื่อลำดับแรกๆคือตั๊ก ศิริพรอยู่ยอดและนุ้ย เชิญยิ้มต่อมานุ้ย เชิญยิ้มสุดจะเดือดตอบกลับไม่ไว้หน้านายกหลังมีชื่อโดนเรียกสอบดารา Call out ทั้งผัวทั้งเมียและล่าสุดนุ้ย เชิญยิ้มกำหมัดเดือดโพสต์ถึงเอ๋ ปารีณาหลังออกมาด่าดารา Call out ตั้งใจโยนความผิดให้ประชาชนโดยนุ้ย เชิญยิ้มได้โพสต์คลิปวิดีโอบทสัมภาษณ์ของเอ๋ ปารีณาว่ามันสมเพชแทนที่จะโทษตัวเองกลับไปโทษรัฐบาลให้กลับไปดูตัวเองด้วยการแพร่ระบาดมันเกิดจากตัวเราหรือเปล่ากลุ่มดาราที่ออกมา call out ได้ถามตัวเองบ้างหรือยังบางคนแอบจัดปาร์ตี้โดนจับได้บางคนอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต้องกักตัวแต่ก็ไม่กักตัวไปร้านกาแฟกันคือไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและจะรอพึ่งแต่วัคซีนทั้งๆที่ตอนนี้ทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกานักการเมืองที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ครบโดสแล้วก็ยังติดเชื้อโควิด สิบเก้า แสดงให้เห็นชัดเจนว่าไฟเซอร์ไม่สามารถป้องกันโควิดได้ทั้งหมดแต่กับคนไทยเนี่ยต้องใช้ไม้แข็งถ้าเป็นยุคคสช.นะควบคุมได้แล้วกึ่งล็อกดาวน์ไอ้นักแสดงก็อยากแสดงร้านค้าก็อยากเปิดอยากให้เยียวยาเห็นแก่ตัวกันหมดอยากขัดขืนไม่กลับไปดูตัวเองล่ะพลเอกประยุทธ์ขอความร่วมมืองดออกจากบ้านก็ออกไปกันเต็มถนนมันฟังกันหรือเปล่าล่ะดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้คือการมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมและหยุดโทษคนอื่นโดยนุ้ย เชิญยิ้มก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าคุณก็ยังโทษแต่ประชาชนคุณเรียกประชาชนว่ามันคุณอย่ามาเบี่ยงเบนกระแสตอนนี้เลยครับไปเคลียร์เรื่องของตัวเองก่อนดีไหมและที่สำคัญผมไม่เคยจัดปาร์ตี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที news ขอบคุณครับ